สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม วันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลกวันนี้ก็มากินข้าวกันนะครับเนาะทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็มีปลาเกลือนะครับเนาะเป็นปลาเกลือปลาดุก อันนี้ก็ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหมู มากินด้วยกันนะครับเนาะทุกคนทุกท่านอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ต้มแซ่บหมูนะครับวันนี้ นี่ครับ มากินด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่าน นะครับเนาะ จัดไปคำแรกนะครับ น่ากินน่าอร่อยครับ อร่อยครับเนาะ ซดน้ำหน่อยครับ นี่เป็นปลาเกลือนะครับเนาะ ปลาเกลือ ข้าวหน่อย โล่งคอเลยครับ ปลาเกลือก็อร่อยนะครับ ต้มแซ่บก็ ร้อนๆนะครับเนาะ ร้อนๆจะอร่อย ถ้าเย็นแล้วจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ มะเขือเทศนะ น่ากินน่าอร่อยนะครับเนาะ <coughs> ซื้อมาจากตลาดนะครับเนาะต้มแซ่บ อร่อยดีครับ ไปหนึ่งคำ ต้มแซ่บหมูนะครับเนาะ อร่อยดีครับ ซดน้ำ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับต้มแซ่บ หมูนะครับเนาะแล้วก็ปลาเกลือ อร่อยดีครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ